ที่เลือกมาศัลยกรรมหน้าอกที่เมืองไทยก็เพราะว่ามีความรู้สึกว่าหมอไทยคือเก่งไม่แพ้หมอประเทศอื่นเลยค่ะ หมอที่เป็นที่นิยมแบบนี้ก็คือมั่นใจได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ happy มากที่ได้คุณหมอธนัญชัยเป็นคนทำให้ค่ะ ค่ะชื่อโมนาสบันงาสตูเดอร์ค่ะ เดินทางมาจากประเทศออสเตรียค่ะ ก็คือหน้าอกหย่อนคล้อย คือไม่มีเนื้อหน้าอกเลย ใส่เสื้อผ้าไม่สวยก็เลยอยากอยากทำอะค่ะ พอใจมากค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนใส่เสื้อผ้าคือไม่สวยเลย พอตอนนี้พอแบบเรามีเนื้อหน้าอกขึ้นอะแล้วมันแบบ happy เนาะ ดีมากค่ะ happy สุดๆ เพราะว่าเหมือนการบริการที่ไทยนะหนูรู้สึกว่าเมืองไทยการบริการดีที่สุดค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บจริงๆค่ะ คุณหมอก็ใจดี มั่นใจยิ่งกว่าที่โรงพยาบาล Bangmod ค่ะ